ขณะที่พรรคเพื่อไทยกำลังโหมกระแสปลุกแลนสไลด์ชนะการเลือกตั้งแบบเบ็ดเสร็จนะคะ ประกาศกวาด 310 ที่นั่งสสเข้าสภาค่ะ ปรากฏว่าเป้าหมายอาจจะต้องสะดุดนะคะ เมื่อปัญหาการยุบพรรคกำลังวนกลับมาเขย่าขวัญพรรคเพื่อไทยค่ะ จากข้อมูลล่าสุดวันนี้นะคะ คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้มีการเปิดเผยข้อมูลค่ะ พบว่าพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคการเมืองที่ถูกร้องให้ยุบพรรคมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งทั้งนี้กกต.นะคะได้รับคำร้องขอให้พิจารณายุบพรรคการเมืองต่างๆ เนื่องจากพบว่ามีการกระทำความผิดฝ่าฝืนมาตรา 92 ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง 2560 จากข้อมูลพบว่าตั้งแต่ปลายปี 2563 จนถึงต้นปี 2566 มีพรรคการเมืองถูกร้องทั้งสิ้น 25 พรรคการเมือง และในจำนวน 25 พรรคการเมืองนี้พบว่าพรรคเพื่อไทยถูกร้องให้ยุบพรรคมาเป็นอันดับหนึ่งค่ะ โดยพบว่านะคะมีการยุติเรื่องไปแล้ว 27 เรื่องสำหรับพรรคเพื่อไทยนะคะ อยู่ในระหว่างการพิจารณา 6 เรื่อง นอกจากนี้ก็ยังมีพรรคพลังประชารัฐถูกร้องให้ยุบพรรค 15 เรื่อง ยุติไปแล้ว 11 เรื่อง อยู่ในระหว่างพิจารณา 3 เรื่องและอีกหนึ่งเรื่องมีการถอนคำร้อง ส่วนพรรคประชาธิปัตย์ก็ถูกร้องให้ยุบพรรคเช่นกันค่ะ มี 3 เรื่องนะคะ ยุติไปแล้ว 2 เรื่องค่ะ ส่วนพรรคก้าวไกลซึ่งถูกจับตามาโดยตลอดเช่นกันนะคะ ว่าอาจจะถูกยุบพรรคเช่นเดียวกับพรรคเพื่อไทย แต่ปรากฏว่านายทะเบียนพรรคการเมืองมีความเห็นให้ยุติการร้องให้ยุบพรรคก้าวไกลค่ะ นั่นหมายความว่าพรรคเพื่อไทยอาจจะต้องรับมือกับความสุ่มเสี่ยงเพียงลำพังสำหรับคำร้องนะคะที่มีการร้องให้ยุบพรรคเพื่อไทยที่ยังอยู่ในการพิจารณาของกกต.นั่นก็คือการที่พรรคเพื่อไทยแต่งตั้งนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ ซึ่งเป็นผู้ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองมาเป็นผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยค่ะ และประเด็นที่2ก็คือกรณีที่นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเดินทางไปพบกับนายทักษิณชินวัตรนะคะที่ฮ่องกงที่ผ่านมาประเด็นเรื่องการยุบพรรคกำลังวนกลับมาเขย่าขวัญพรรคเพื่อไทยค่ะ และอาจส่งผลต่อการหาเสียงนะคะของพรรคเพื่อไทยที่อยู่ในช่วงของการปลุกขวัญและก็สร้างกำลังใจนะคะ และที่สำคัญนะคะพรรคเพื่อไทยค่ะกำลังอยู่ในช่วงของการปั้นแคนดิเดตนายกเพื่อชิงเก้าอี้นายกคนที่ 30 กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติแม้เวลานี้นะคะคำร้องให้ยุบพรรคเพื่อไทยยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาของกกต.ค่ะ แต่อาจส่งผลทำให้เกิดความหวั่นไหวนะคะ แล้วก็มีการคาดการณ์กันต่อไปค่ะ ว่าหากมีการยุบพรรคเพื่อไทยขึ้นจริงนะคะ จะเกิดขึ้นก่อนหรือหลังการเลือกตั้ง โจทย์ข้อยากสำหรับพรรคเพื่อไทยในวันนี้นะคะ จึงอยู่ที่ว่าทำอย่างไรถึงจะเกิดความเชื่อมั่นค่ะ ว่าเลือกพรรคเพื่อไทยแล้วพรรคเพื่อไทยจะเข้าไปเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล รวมถึงจะไม่เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยที่เคยเกิดขึ้นกับพรรคไทยรักษาชาติพรรคสาขาของพรรคเพื่อไทยที่ถูกยุบพรรคเมื่อปี 2562 ก่อนได้ลงสนามเลือกตั้งด้วยซ้ำค่ะ